เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งแบรนด์ดังจากเกาหลีนะคะ ก็คือแบรนด์ Araree นะคะ ซึ่งมาด้วยกัน 2 รุ่นนะคะ ก็คือรุ่น Flexield นะคะ กับรุ่น Nugin นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่รุ่น Flexield ก่อนเลยดีกว่าค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะทำมาด้วยกันถึง 2 สีนะ ก็คือสีใสนะคะ แล้วก็สีชานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่รุ่น Ultra ก่อนนะคะ ใส่แล้วคือสีใสนะคะ โชว์ตัวเครื่องสวยงามมากนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่น Plus นะคะ สวยงามมากใครชอบแบบว่าสีใสนะคะ ก็คือแนะนำเลยนะคะ สำหรับรุ่น Flexield รุ่นนี้นะคะ ตัวเคสอ่ะเขาจะเป็นเคสใสแบบนิ่มนะคะ วัสดุ TPU คุณภาพดีเลยนะคะ ถ้าใครชอบเคสใสใส่ง่ายๆนะคะ ก็คือจะแนะนำเป็นรุ่นนี้ เพราะว่าตัวเคสเขาอาจจะเป็นแบบเป็นเคสนิ่มๆนะคะ ตัวเคสเขาเหมือนเป็นแบบเจลๆเลยนะคะ ด้านขอบนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวขอบเนี่ยเขาจะทำมาเป็นช่องแบบนี้นะคะ เพื่อรองรับแรงกระแทกนะคะ แล้วก็สำหรับปุ่มกดรุ่นนี้นะคะ กดใช้งานง่ายนะคะ เพราะว่าตัวเคสเขานะคะเซาะร่องมานะคะทำให้กดใช้งานได้ง่ายเลยนะคะ ขอบเคสนะคะยกขึ้นสูงนะคะ ป้องกันเลนกล้องนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยขอบเคสก็ยกสูงขึ้นป้องกันหน้าจอเหมือนกันนะคะ ป้องกันเวลาแบบว่าวางไว้บนโต๊ะแบบนี้นะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีเทคโนโลยี micro dot นะคะ ที่ช่วยป้องกันลายน้ำจะเห็นได้ว่านะคะ ตัวขอบเคสเนี่ยเขาก็คือจะมี dot dot นะคะ ด้านหลังแบบนี้เลย และสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีช่องด้านข้างเห็นไหมเอาไว้ให้เราใส่แบบสายคล้องมือได้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะเห็นแบรนด์เกาหลีนะคะ ชอบทำแบบว่าช่องตรงนี้มาให้เรา เพื่อเราแบบใส่สายคล้องมือหรือว่าใส่พวงกุญแจน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ก็เป็นสีใสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่อีกหนึ่งสีก็คือสีชาให้ดูกันนะคะ อีกหนึ่งสีนะคะก็คือสีชานะคะสำหรับใครที่ชอบเท่ๆนะคะ สีชาพอใส่ไปแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าสีเครื่องของเราจะดูเข้มขึ้นนะคะ จะดูเท่ขึ้นมาเลย สำหรับแบรนด์ Araree รุ่น Flexield นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเคลียร์หรือว่าสีชานะคะ รุ่นนี้ราคาเบามากราคาอยู่ที่ 490 บาทเท่านั้นนะคะ ใครชอบก็คือจัดได้เลยนะคะ